กลับมาหากันจนตัวเกร็งอีกครั้งครับกับการพบกันของสองทีมพี่น้องสุดกวนคุณเมาส์คุณนิกกี้กับทีมหนุ่มสาวใส่กิ้งของคุณเชนคุณเอที่เดินทางมาจนได้บทสรุปสุดพลิกล็อกโดยชัยชนะก็ตกเป็นของทีมพี่น้องตัวจี๊ดที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพลาดเก็บสายฟ้าไปอย่างน่าเสียดายแต่ก็ไม่ท้อแท้ขอสู้ต่อทันทีแล้วในตอนนี้ทีมคู่แข่งใหม่ที่ขอมาไฟกับทีมแชมป์ป้ายแดงก็เป็นทีมหนุ่มสาวเสียงดีคุณเป๊กคุณแพรว โดยในคู่แรกคุณนิกกี้ก็ขอออกมาสู้กับคุณฟองกี้ผู้ช่วยอุ่นใจหน้าหมวยที่ได้ออกมาเล่นก่อนก็จัดโหดตอบถูกไปได้ถึงสี่ข้อติดแล้วแบบนี้แจ็คพอตจะแตกหรือไม่ไปลุ้นกันต่อเลยครับ
ถ้าขอติดรถที่สตาร์ทรถติดแต่ไปเจอรถติด ในรถคันที่ติดจะมีคนติดอยู่อย่างน้อยกี่คน
เอ่อต้องอย่างน้อยสองคนเพราะมีคนขับคนนึงแล้วเราก็เป็นคนติดรถไปด้วย
มันเช่นยังไงพูดสิ
ก็คือคนที่สตาร์ทรถอะสตาร์ทรถติดอะมีหนึ่งคนแล้วเราก็ขอติดรถ
อาม่ารู้ไหมว่าเขาเรียกอะไรเป็นอาซุงเหรอ
หนูเป็นหลาน
เป็นหลานก็เป็นอาซุง
อาซุง
เรารู้มันจะไม่เก่งขนาดนี้ถูกต้อง แล้วอะน่ากลัวใครมาแล้วก็จะคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมฮ่า เฮ้ย
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
เฮ้ยไปต่อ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 
เครื่องกำลังร้อน
สนุปปี้สนุปปี้นะสนุปปี้มีคิ้วไหม จะมองอะไรตรงโน้น
คือเราไป มีคิ้วมีคิ้ว
มั่วหรือเดาเดาหรือมั่ว
จำได้ว่ามันเป็นคิ้วบางๆ
ถูกต้อง เฮ้ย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 หกแล้ว เอ๊ะได้แสนหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ทีมมาใหม่นะเนี่ยยังไม่เคยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเขาบอกว่าเนี่ยมาแล้วอย่าทำให้อายหนูได้หกแล้ว
เย้ โอเคโอเคโอเคสนุปปี้ถามต่อไปมีลายไหมหมดเวลา ไม่ต้องลงมาใจเย็นๆมันเท่มากมันสวยมากมันใช่เลยเออ เออโพสท่าโพสท่า อ่า
อาม่าหนูอยู่ได้หกด้วยนะ ก่อนมาตื่นเต้นมากค่ะโกแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงอยู่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอายเขา
เอออาม่าควรจะทำยังไงต่อไปออกจากบ้านไปบอกประชาชนข้างนอกว่าหลานสาวคนนี้เป็นยังไง
เอ้
นะ
ยเขียงซี่อ่ะขอตัง
อ้าว
แต่เอียแต่เอีย
ตะเกียร์แล้ว โอ้เก่งมากเลยหกข้อติดลงมา ไม่พอใจเป็นส่วนตัวเปล่าแต่เราเก่งเราไม่ต้องกลัว หกข้อ เฮ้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 เป็นแล้วมานี่
ค่ะ
อ่าเราต้องโชว์ให้เต็มที่เลยเอายังไงคุณเฟอร์
อยากถามมากเลยค่ะ
ฮะ
เขาเป็นลูกคนเดียวหรือเปล่าคะ
พี่น้องสองคนเป็นลูกคนโต
สองคนนี่ลูกคนโต
สามคนเออรวมรวมเป็นสาม
ตกลงนับลูกกี่คนเนี่ย คุณมีกี่คนแน่เนี่ย
ดีใจดี
ลืมแล้วไม่เอาแล้วเหลือลูกคนเดียวแล้วเพราะตัวเองไม่ดีนะตกลงเขาเป็น
ลูกหลาย
สามคน
ใช
คนเปล่าหนู่งงเหมือนเขาคุยคนเดียวบ่อยอะค่ะ
สามคน ปะโต้นึกคาถาทำไม หนักเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย อาม่า
คือต้องดึงสติอย่างเดียวอะค่ะ
ถ้าได้นี่นะคนแรกนี่นะคนนั้นน่ะสำคัญที่สุดด้วย
เฮ้ยนิกกี้เขาเก่งอ่ะ
เซียนสุดเลยเก่งของทีมด้วยอ่ะถ้าเก็บคนนี้ได้นะยื้ออดเลยนะ อ่ะส่งมา โอ้โห
ยังใส่เฟอร์อยู่
เฟอร์ยังใส่อยู่ยังมีความมั่นใจอยู่
สู้ได้อยู่แล้วสู้ได้อยู่แล้ว
เป็นเฟอร์แห่งพลังของผม
ถูกต้องพูดไปเรื่อยๆได้
เฟอร์บี้
แล้วนี่คือแชมป์
ครับ
ประสบการณ์ก็สูงเยอะแยะมากมายนี่คนทางบ้าน
คนทางบ้าน
ใครก็ไม่รู้
ครับผม
เฟอร์ก็ไม่มี
เฟอร์ไม่มีของก็ไม่มี
ได้เท่าไหร่
ใช่
<laughs> แล้วดูทำ
ยิ้มอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันถ่ายแล้วก็มีเฮ้ยเออ
ไฮ ไฮ
แสดงว่า
เฮ้ย
ยิ้มอย่างเงี้ยมั่นใจ ผมให้เยอะเลย
อ่าให้เยอะสุดๆไปเลยเท่าไหร่
ห้า
อ๋อเฮ้มากกว่า
เฮ้ย เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็ด ไม่กลัวเจ็ดอะ
เจ็ดผมกลับบ้านได้ไหมครับ
เออห้าก็หนักแล้วเออไม่ถึงเจ็ดไม่ถึงเจ็ด
หก
เท่าไหร่คะ
หกค่ะ
โอ้หกสูงมาก
หกโอ้โหนี่ สูงมากสูงมาก
ในเมื่อได้หกสูงขนาดนี้
อืม
คุณปัญญาครับ
ครับ
ผมเนี่ย เจอพี่แพรวมาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้ว
เอาอีกแล้ว
ถ้าวันนี้
คุณมีอีกแล้วเหรอ
ผมได้มากกว่าหกเพราะหกมันสูงมาก
คุณจะเป็น
มันยากมากพี่แพรว ขอหอมมือพี่ที
แพรจะเพิ่งมาตรงนี้แพรจะได้ยินบางสิ่งบางอย่างตรงนี้
เออ
ค่ะ
แต่พวกเราเนี่ย ได้ยินเสียงนี้ตลอดเวลา
ตอนนั้นหนูอยู่ค่ะ
กับผู้หญิงไม่ใช่กับแพรวกับกี้ใครคะ
เมื่อกี้คุณเอมณีรัตน์
ก็ไปทำอย่างนี้เหมือนกัน
ก็โดนผมแล้ว
อย่าว่าแต่คุณเอ๋เลย
นี่
โดนเหรอคะ
โดน
หนูก็โดน
ตายแล้ว
โดนเหมือนกัน
ขอทุกคนเลย
อ่า
ใครไม่โดนแกมั่งดีกว่า
เอ๊ะอย่างนี้
ถ้าคุณปัญญาเป็นผู้หญิงผมก็หอมมือแล้ว
เอาเราอ่ะเรา
อะ
อ๋ออย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้
เอาฟองกี้เป็นหลักเอาฟองกี้เป็นหลักถ้าคุณชนะ
อ่ะ
คุณรอด
ได้
ถ้าคุณแพ้โดน
ถ้าแพ้ จุ๊บมือบอกกี้
โอเค อ่า
สรุปใครได้กำไรขาดทุนเนี่ยเอ๊ะ
ผมไม่รู้ผมโอเคหมดแล้วตอนนี้
กำไรอยู่ที่เรากำไรอยู่ที่
คุณ
อ๋อกำไร
เรา
เออ
อยู่ที่เรา
แต่คุณอยากเป็นแบบไหนอยากแพ้หรืออยากชนะเพื่ออะไร
ตอนแรกถ้าชนะได้หอมพี่แพรวใช่ไหมครับแต่ตอนนี้
ไม่มีไม่มีพี่แพรไม่มีแล้วอยู่ตรงนี้แล้ว
แต่ตอนนี้ถ้าแพ้ หอมฟองกี้
ใช่
ผมจะเต็มที่ให้ชนะให้ได้
หลานแล้วเอามาแล้วเนี่ยเอาไปเลยเก้าอี้รอฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันไปกันใหญ่แล้วแฟชั่นมันระบาดไปใหญ่แล้ว
เฮ้ยทำไมฟงฟริงอ่ะ
ใช่
ร้านค้าในเวิร์คพอยท์ก็มีเฟอร์ในรังสิตพารากอนพารากอนเฟอร์ขายกันใหญ่แล้วเนี่ย
สบายอยู่แล้ว
สบายอยู่แล้ว
เออ
ไม่รู้สบายอะไร
เข้าทางเราเข้าทางเรา
จัดไปจัดไป
จะพูดอะไรกับผู้ที่มาใหม่ไหมแต่เขาได้หกอ่ะ
เออ
ฉันจะทำเต็มที่
เอ้าไม่รอช้าเลยแบรนด์เจนยูพร้อม
ผมจะทำเพื่อผมจะได้ไม่ต้องหอมฟองกี้ครับ
แพ้ก็ได้คนเราต้องแบบแพ้บ้างชนะบ้าง
เขาไม่บอก
ขัดมือรอขัดมือรอ
โอ้ค่ะมือรอแบบ
การเบอร์รอการเบอร์รอ
โอเค
มาปริศนาฟ้าแลบ
ฟ้าแล้ว
จับเวลาถ้าวันนี้เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวันอะไรครับ
วันเสาร์ครับ
คุณไม่คิดเลยเหรอครับ
ไม่คิดเลยครับ
ถูกต้องครับขึ้นไปเลยครับโอ้โห เอาละฮะเก่งมากเลยครับได้มาแล้วหนึ่งนะฮะถ้าพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์วันมะรืนเป็นวันอะไรครับ
วันมะรืนก็อีกสองวันครับศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นี่ครับผม
แน่ดูตาดูตาถ้าพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์แปลว่าวันนี้เป็นวันอะไร
เฮ้ยวันพฤหัส
เออ
ใช่
เอาสิเป็นวันอะไรเป็นวันอะไร
ครับ
ตกลงเป็นวันอะไร
วันเสาร์
ลงไหม
เตรียมมือรอไว้เลย
ลงมาโอ้จะหนีมือนะต้องคิดด้วย
ครับครับลืมครับ
นะตกลงเป็นวันเสาร์นะไปต่อยังเป็นเรื่องวันอยู่
ฮะ ครับ
ถ้าวันมะรืนเป็นวันศุกร์แสดงว่าเมื่อวันซืนเป็นวันอะไร
วันจันทร์ครับ
คุณไม่คิดอะไรเลยเหรอ
มันง่ายมากๆครับ
โอ้โห
ไปหลังสองบวกหน้าสองครับ
ถูกต้องขึ้นไปเลยครับโอ้โห เก่งมากเลยอ่ะนะเออใช้ได้อ่ะไปต่อไปต่อรถติด รถติดกันไหม
รถติดรถติดกันไหม รถติด รถ ติดกันไหม
พูดไป พูดไป
รถติดรถติดรถติดกันไหม
รถติดกันไหม รถติดรถติดกันไหม
รถติดก็รถติดดีครับ
เคยไปบรรยากาศรถติดไหมล่ะ
เคยครับ
เออนั่นแหละเราถามว่ารถติดกันไหม
ฮะ
เออ
อ๋อใช่มันห่างกันนิดนึงนะ
ได้ไหมลงมาลงมาลงมา
เพราะว่าไม่งั้นเขาเรียกรถชน
เออ
เอากิ่งก้านใบชาชาใบชากิ่ง
เออ ไป
จริง
พอแล้วดีกว่า
ไปยังยัง
ไปต่อไปไปต่อไป รถติด รถติดกับอะไรครับ
รถติดรถติดกับอะไร รถติด
ติดรถติดกับอะไร
รถติดกับอะไร รถติด
รถติด
รถก็ติดกับรถเลยดิอะไร
เคยเห็นรถติดไหมล่ะปกติเคยไหมแล้วมันติดกับอะไรอ่ะ
เคยเคยครับ มันติดกับรถแหละ
ติดกับรถแปลว่าอะไร
ก็ชนไง
รถกับรถชนแล้วสิแต่รถติด
อ่า ฮะ
นะติดกับอะไรติดกับถนน
เออ
เออสิมันจะติดกับอะไรติดกับพื้นติดกับถนน
ลงมาใต้ดินได้ไหม
ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวผมต้องโยนไอ้คนเฟอร์
เล่นเองตอบผิดเองก็โทษตัวเองสิครับไหนไปลงกับขนเฟอร์ซะอย่างนั้นแบบนี้จะกู้สติคืนมาเพื่อทีมได้หรือไม่ช่วงหน้ารู้กัน
รถติด รถติดกับอะไรครับ
รถติดรถติดกับอะไร รถติด
ติดรถติดกับอะไร
รถติดกับอะไร รถติด
รถติด
รถก็ติดกับรถเลยดิอะไร
เคยเห็นรถติดไหมล่ะปกติเคยไหมแล้วมันติดกับอะไรอ่ะ
เคยเคยครับ มันติดกับรถแหละ
ติดกับรถแปลว่าอะไรรถกับรถชนแล้วสิแต่รถติด
ก็ชนไง อ่า ฮะ
นะติดกับอะไรติดกับถนน
เออ
เออสิมันจะติดกับอะไรติดกับพื้นติดกับถนน
ลงมาใต้ดินได้ไหม
ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวผมต้องโยนไอ้คนเฟอร์
แล้วแต่ไม่รู้แหละเออแต่ไอ้ข้อนี้ยังไม่ใช่กับขนเฟอร์กระจายแน่
ไม่ต้องเดี๋ยวโยนเลย ผมผมเอาแล้วผมเอาแล้วผมเอาแล้ว
อ่ะไปต่อ
ผมเอาแล้ว
สตาร์ทรถติดไปเจอรถติดกับสตาร์ทรถไม่ติดไปเจอรถไม่ติดอะไรดีกว่ากัน
สตาร์ทรถติดไปจะรถติดดีกว่าครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้ออกจากบ้านน่ะ
ตรงตาขึ้นไปขึ้นไป อย่างนั้นได้ไปอ่ะได้ไปทำธุระอะไรต่างๆที่เราจะทำนะ
ใช่ใช่ ผมเอาแล้ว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 
เออเอาเอาไปต่อไปต่อ ถ้าขอติดรถที่สตาร์ทรถติดแต่ไปเจอรถติดในรถคันที่ติดจะมีคนติดอย่างน้อยกี่คน
ถ้าขอติดรถที่สตาร์ทรถติดไปเจอรถที่ติดที่อะไรติดสักอย่าง อย่างน้อยเนี่ยขอติดรถมันมีคนขับคนหนึ่งแล้วก็ไปเจออีกคนหนึ่งสามคนแน่ๆครับผม
หนึ่งคืออะไร
หนึ่งคือคนที่ขอ
คน คนขอ
แล้วขอรถติดคือมันจะมีคนขับ
แล้ว
แล้วไปเจอปุ๊บรถติดที่รถสตาร์ทไม่ติดมันก็ต้องมีคนสตาร์ทคนหนึ่งแล้วมันสตาร์ทไม่ติดมันก็ต้องนั่งอยู่ในนั้นแหละเพื่อสตาร์ท
เขาถามว่าอะไร
มีคนอย่างน้อยกี่คน
เออ
อ่า
และตรงนั้นคืออย่างน้อยและอย่างมาก ใช่ไหม
ครับ
เออ
ต้องอย่างน้อยสองคนเหรอครับ
ก็สองคนพอสิเขาเราขอรถไปติดกันนั้นก็มีคนที่เราขอไปเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ อ๋อเมื่อกี้ผมให้ให้เยอะไปอืม
นะลงมาลงมาโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวเตรียมตัวไปกันใหญ่แล้วสนุปปี้รู้จักไหมสนุปปี้
อ่ะอ่ะ อ่ะ เป็นหมาครับ
เออแน่เก่งมากที่ไปจนตลอดเลยสนุปปี้มีคิ้วไหม
สนูปี้ไม่มีคิ้วครับ
ทำท่าว้าวว้าวว้าวสิว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
มี คุณต้องการอะไรอยู่ในใจแน่เลยเออมีครับมีคิ้วครับสนุปปี้ รู้จักใช่ไหม
รู้จักครับ
เมื่อกี้ก็รู้จักทำไม
เป็นหมาครับมีคิ้ว
เออ จำดีๆสนุปปี้มีลายไหม
เป็นหมามีคิ้ว สนูปี้ไม่มีลายขาวล้วน
โอ้ยว้าวว้าวว้า
ว้าวว้าว
วมี มันต้องการอะไรกันแน่คุณมีลึกๆอะไรต้องการแน่
ว้ายแอบคิดอะไรกับเราอ่ะ
ทำตัวลำบาก
ทำตัวลำบาก
เออมีลายแต้มที่หลังนะครับเป็นแต้มอยู่สนุปปี้รู้จักนะ
ครับ มีลายมีคิ้วเป็นหมา
สนุปปี้วาดมาจากสุนัขพันธุ์อะไร
มันง่ายมากๆดาวเมเชียน
ผิด
พันบีเกิล
บีเกิลนะสิ
เอาบีเกิลเหรอ
เอ้าก็ใช่สิ
อันนี้ทำไปเล่นไปหมดไง
นั่นน่ะสิแต่มันชื่อมาจากไหนนะคนละพันธุ์คนละตัวคนละลักษณะเลยอ่ะ
ครับ
ไปต่อไปต่อเงาเสียงก็ได้ยินไหม
เคยครับ
เออ
ออกเบอร์ออกออกเบอร์ออกเลย
นี่คือการสนทนาที่อยากจะใกล้ชิดใช่ไหมคุณไม่ขยับไปไหนเลยระยะหลังอ่ะโอ้โห
นี่ผมยังจำไม่ได้เลยผมได้ถึงหนึ่งคะแนน
คุณเป็นที่หนึ่งอยู่ในใจตลอดเวลาคุณหนึ่ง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 อยู่นั่นแหละสรุปแล้วหนึ่งลงมา ทัศนะยังไงนะฮะ
ถ้าชนะเมื่อกี้ผมได้หอมพี่แพรวนี่คุณไหมครับ
อ่าตอนนี้เป็นไงฮะ
อ่า แพ้ครับ
เออมีใครขึ้นขึ้นมาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
อาม่า อาม่าคุยกับอาม่าด้วย
เอ้ยอาม่านี่อีตัวตัวเอ่อตาโป
ตะโปผู้ชายผู้ชาย
ตาโป อ่าผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายแล้ว
เสียแซงแล้วก็เป็นอ่ะไอเฉงยิง
<laughs> คือยังไง
คือบอกว่านี่ตาโปหล่อนะเป็นแบบสามี
การแข่งขันนี่รู้เลยว่าประสงค์อะไร แพ้ชนะไม่รู้ได้สามีแล้ว
เป็นแบบเด็กๆกรุบกริบ
ครับ
เออ
โอ้ยผมมาผมได้เมียเยอะเหลือเกิน
แล้วยังไงกิ๊กใครพูดว่าจะหอมอะไรยังไงครับ จัดไปโอ้โห
เมื่อกี้ผมหอมนมเขานะ
ภาพบางอย่างไม่สามารถ
ผม
เปิดเผยได้เพื่อความเหมาะสมของรายการ
ผมอยากจะบอก อยากจะบอกว่าฟองกี้สระผมบ้าง
บางอย่างก็ไม่ควรพูดความจริงออกมาตรงๆนี่หยอกล้อกันมีความสนุกสนานนะเอ้ามาผู้มาใหม่นำก่อนหนึ่งศูนย์
ไปถอดเฟอร์เลยถอดเฟอร์ ถอดเฟอร์เลย
ถอดหมดแล้วอ่ะ
ถอดเลยถอดเลย
เออเขาต้องมีโฉลกของเขาอยู่คนเดียว คู่ที่สองใครครับเชิญ
ใครเมา
มา
เมา
มา
เมาไป
เอาเมาส์มาเอาละเอาละอันนี้จะเป็นใคร เอาละมา นี่ถอดแว่นเลยโชว์เลยนะมีผลไหม สมาชิกของเรา
พี่แพรคิดไปเลยทำได้มากกว่าสองนี่คือชนะ
ทำ
อืมเพราะผมสองมาหลายรอบมากเลย
ตอนที่พี่ลองเล่นในแอปพลิเคชันพี่ได้ศูนย์วะน้อง
เขาเขาเขาเคยโหลดแอปไปเล่นแล้ว
น่าสงสาร
แต่ได้ศูนย์
เออ
โหลดแล้วแล้วหนูอะดีใจมากเพราะหนูรู้สึกว่าตอนนั้นเล่นในแอปเนี่ยได้เต็มสิบปุ๊บหนูรีบไปโพสต์ใส่
อ่ะ เออ
เฟซบุ๊ค เลย
ปั๊บ
ปรากฏมีคนมาคอมเมนต์บอกมันเต็มแปดสิบว่ะ ลบแทบไม่ทันเลยเพราะเขาบอกแปดเต็มแปดสิบ
เออแล้วแต่เขาจะมีโอกาสได้มากกว่าแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่งอ้าวอย่างงี้สองท่านเราก็เหมือนเดิม
ครับ
เราก็เป็นแชมป์อยู่ให้ผู้มาใหม่เล่นก่อนแล้วกัน
ได้
แพรวเล่นก่อนดีกว่านะแล้วผู้มาใหม่นะเอาไปเมาส์ไปเก็บตัวจะได้ซันโวแพรวขึ้นเลยนะครับ เออฟังพี่ โอ้โหนี่เชียร์ขนาดนี้เลย เอ้า
เจ๊แพ้โดนหอมมือนะ
แน่แน่ทำทุกวิธีทางยังไม่จบอีกเลยเนี่ยเอาเอาเอาแพรวนี่ครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นค่ะ ซ้อมแอปพลิเคชันกับผลิตโชคนี่แหละค่ะ
แต่นี่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนี้จริงๆแล้วอะ
ตื่นเต้นกว่าค่ะ
กว่าเนอะกลัวสิ่งใดมากที่สุด
กลัวความสูงนี่แหละค่ะไม่งั้นสูงไปนานแล้ว
ความฝันแล้วเป็นจริงแล้วแพรวได้สูงขึ้นแล้ว แพรวได้สูงขึ้นแล้วไง สูงขึ้นแล้วเคยมีชีวิตสูงขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่า
สูงมากจริงอ่ะ
ยังไงนะ
ขอปล่อยแรงๆ
ได้ยินเปล่า
ไม่เพื่อน
ขอไปแรงๆผมขอไปแรง
แรงๆเลย
เนี่ยนะคุณ
อะไรเนี่ย ฮะ
นี่เพื่อนนี่เพื่อนนะ
เออ
ตอนนี้หายใจไม่ค่อยออกเพราะว่า
ไม่บรรยาบรรยังผู้หญิงผู้หญิงไม่สนใจเขาเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเหงื่อแตกจริง อะไรจริง
เออแต่มันจบไปแล้วอ้าวมาแบรนด์เจนยูเจ้าของคำถามจะคุยอะไรเขาไหมแบรนด์เจนยูจ๋า
ขอให้มีสติและมีพลังในการตอบคำถามด้วยนะคะ
ขอข้าวขอแกง โอ้โหเทพเจ้ามาเลยมาปริศนาฟ้าแลบ ได้มาแล้วหนึ่งนะ
ค่ะ
จับเวลาถ้าเราต้องถ่ายรูปครึ่งตัวไปสมัครงานจะต้องถ่ายรูปครึ่งซ้ายและครึ่งขวา
ข้างบนข้างล่าง
ไม่เกี่ยวซ้ายขวาเหรอถูกต้องขึ้นไปหนึ่งแล้ว
ไม่เกี่ยวกับซ้ายขวา
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเอ๊ะจะเป็นผู้หญิงรุ่นใหม่ๆนี่เก่งหมดเลยนะฮะไปต่อครับถ้าเราต้องถ่ายรูปสองนิ้ว
ค่ะ
เราต้องชูนิ้วอะไรกับนิ้วอะไรครับ
ไม่ต้องชูค่ะ
อ้าวก็ถ่ายรูปสองนิ้วไง
ขนาดค่ะขนาดสองนิ้ว
อ๋อไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องสองนิ้วไม่เกี่ยวเลยนะถูกต้องครับขึ้นไปเอาแล้วสองแล้วนะครับได้เวลาสมาธิดีมากครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต้องชู
โอ้โหดูร่าเริงสักขนาดนี้สงสัยข้อต่อไปคงชิวๆเลยใช่ไหมล่ะครับมาเอาใจช่วยเธอกันต่อช่วงหน้านะครับ
ปริศนาฟ้าแลบ on Mobile by เครื่องดื่มตาสิงห์พุ่งทะยานสู่ หก ล้านดาวน์โหลด ครองแชมป์แอปเกมยอดนิยมอันดับหนึ่ง ดาวน์โหลดมาเล่นไม่ให้ตกเทรนด์ได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
ไปต่อครับถ้าเราต้องถ่ายรูปสองนิ้ว
ค่ะ
เราต้องชูนิ้วอะไรกับนิ้วอะไรครับ
ไม่ต้องชูค่ะ
อ้าวก็ถ่ายรูปสองนิ้วไง
ขนาดค่ะขนาดสองนิ้ว
อ๋อไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องสองนิ้วไม่เกี่ยวเลยนะถูกต้องครับขึ้นไปเอาแล้วสองแล้วนะครับได้เวลาสมาธิดีมากเอาเริ่มจับทางได้แล้วเออส่งจูบไปเลยนะฮะไปต่อเลยนะฮะเบนชลาทิศกับสมศักดิ์ชลาชนใครชลากว่ากัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต้องชู สมศักดิ์ชาชน แก่กว่า
ถูกต้อง แก่กว่ากันแต่ว่าเขาหนุ่มทั้งคู่นะไปต่อไปเลยนะครับหญิงลีกับยาย่าหญิงใครเป็นเด็กหญิงก่อนกัน
หญิงลีค่ะ
เป็นเด็กหญิงก่อนก็แปลว่าเกิดก่อนนะ
ค่ะ
ยาย่าหญิง
จริงเหรอ
โอ
ขอโทษครับพี่หญิงลีครั้บ
ไม่น่าเชื่อ
โอ
ต้อ้งลงไปใช่ไหมอ่ะ
โอ้ลงก่อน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 
ลงแบบเศร้าๆเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บได้สามไปต่อไปต่อสาวมาดแมกกาแดนส์กับสาวเสียงพินจินตลาภูลาภใครเป็นนางสาวก่อนกัน
จินตลาภูลาภค่ะ
อันนี้เดาใช่ไหม
เดาค่ะ
ถูกต้อง <laughs> ไม่รู้เดาเพราะอะไรก็ไม่รู้นะเอาได้ใหม่ได้ใหม่ไต่ไปที่หนึ่งใหม่นะฮะสมาชิกสาวสาวสาวใครสาวที่สุด
สาวๆใครสาวที่สุด มีใครบ้างอะพี่แอมพี่พี่แหม่มเหรอ พี่
นี่ตอบหรือยัง
ตอบค่ะ
ตอบว่าอะไร
พี่แหม่มค่ะ
ถูกต้องขึ้นไป เออไปต่อนะครับน้าเน็กรู้จักใช่ไหม
ค่ะ
เออน้าค่อมรู้จักใช่ไหม
ค่ะ
น้าเน็กกับน้าค่อมน้าไหนเกิดเชียงใหม่ครับ
นาคอมค่ะ
เออไม่มีฮะไม่มีทั้งคู่ครับเออลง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 ไม่มีฮะไม่มีเลยน้าเน็กเกิดบอสตัน เออ
ไอ้น้านะ
ไม่รู้นะเนี่ยว่านั่นเองเกิดบอสตัน
ไม่น่าเชื่อน้าเกิดบอสตัน
บอสตันเขาไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่น่าเชื่อ
เอาไปคุยกับเขาแล้วกัน
ฮะ
เอาไปต่อสำนวนบ้างนะ
ค่ะ
สำนวนคาบลูกคาบดอกมาจากคาบลูกดอกหรือลูกธนู
ทั้งสองอันปะ ทั้งสองอันค่ะ
ไม่ใช่ทั้งคู่เลย
รอจริงเหรออืมแต่
ไม่ใช่ทั้งคู่เลย ก็เลยงงต่อใช่ไหมเพราะจะถามต่อเลยว่าแล้วสำนวนคาบลูกคาบดอกมาจากอะไรคาบลูกคาบดอก
นก
ไปคาบลองอธิบายเพราะอะไร
อ๋อเอาจริงคือมั่ว
อ๋อมั่วนั่นเอง
ค่ะเดา
ต้นไม้
อ๋อ
ดอกจะเป็นลูกหรือไม่เป็นลูกกำลังคาบลูกคาบดอก ไปต่อไปต่อดาวพลูโตก่อนจะดวงโตเคยชื่อว่าดาวพลูอะไรมาก่อน
ไม่มีมีพลูโตอย่างเดียว
พลูพลูโตมาตลอดเลยเหรอถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เออมันพลูโตมาตั้งแต่ไหนก็ต่อไปเรื่อยๆนะเออไปต่อแล้วดาวพลูโตตั้งชื่อตามหมาพลูโตหรือหมาพลูโตตั้งชื่อตามดาวพลูโต
อืมหมาพลูโตตั้งตามชื่อดาวพลูโต
ลำพึงหรือตอบ
ตอบค่ะ
ถูกต้อง ขึ้นไปขึ้นไป เอ้าถ้าเอาเส้นหมี่
ไม่ลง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 
อยากจะตอบต่อใช่เปล่ามันเป็นไงบ้าง
ไม่อยากลงอ่ะมันแบบ
มันเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมเริ่มจับทางได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเหมือนตอนเราเล่นแอปพลิเคชันแต่ว่ามันของจริงกว่ามันแบบอยากเล่นอีกอะค่ะ
แล้วมัน กำลังเข้าใจด้วยกำลังทำได้ด้วยอ่ะเอาไม่แน่ไม่แน่ตอนนี้สะสมสามข้อติดลงมา
ใช่อะ
พอใจเปล่าพอใจหรือว่าไม่พอใจเท่าไหร่หรือว่าก็พอได้
ไม่ก็ ก็โอเคก็พอได้ก็สนุกมากกว่า
โอเคนะเป๊กพอใจไหม
พอใจเพื่อนไหมพอใจโอเค
ฟองกี้พอใจไหม เออเอานี่พอใจผมมือ ก็ถามตอนนี้ว่าพอใจไหมถามคู่แข่งเลยกลัวไหม
ผม พอใจเขาครับ
พอใจผู้หญิงทุกคนเลยเนี่ยยังไงเนี่ย
ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวพี่แพรวค่ะแต่กลัวฝั่งตัวเองมากกว่า
แล้วกลัว
กลัวจะตอบไม่ได้
อุ้ยทำไมน้องน่ารักอะมาอยู่ฝั่งเดียวกันมา
เออ โดนไม่โดนเดี๋ยวก็รู้เลยนะคิดว่าจะโดนอันไหนไหม
แปลว่าลูกดอกลูกดอกมีโดนแน่เลยเพราะว่า
อ่ะโดนอะไรเอาเอา อ๋อตรงตรงนี้
เพราะว่าโดนทุกข้อน้องผม
เอาละโดนไม่โดนน่ะตอนเนี้ยเขาชนะไปหนึ่งนะผู้มาใหม่นะถ้าโดนเป็นสองศูนย์นี่
ครับครับ ครับ
แชมป์หายไปเลยนะ
แต่เรามีแม่เฟอร์อยู่
<laughs> โอเคส่งเข้ามา อะไร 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 อะไร
สู้
กลัวไหมมาตรฐานเท่าไหร่
สองครับ
อืม
ไม่เคยได้มากกว่าแล้วก็ต่ำกว่า
ๆเฮ้ยน้อง
แล้วครั้งนี้ล่ะจะทำเท่าไหร่มาตรฐานเหนือกว่ามาตรฐานหรือน้อยกว่ามาตรฐาน
แกพูดได้จริงนะ
ไม่มีทางน้อยกว่ามีแต่มากกว่าครับ
โอ้
มั่นใจก็ดี
โอ้นะ
แต่หน้าพี่ผมดูไม่มั่นใจเลย
<laughs> ก็ไม่มั่นใจก็ทั้งตัวเขาเองด้วยแหละอ้าวหนูแพรวเท่าไหร่
สาม
สาม
มากกว่าหนึ่ง
เหนือกว่ามาตรฐานนะ
เดี๋ยวกลัวน้องตกใจไง
สามก็น่ากลัวนะ
น่ากลัว
น่ากลัวเลย
สำหรับเราตอนนี้เกินสองน่ากลัวหมดแล้ว น่ากลัวหมดแล้ว
ถ้าไม่ได้นะแพ้สองครั้งนี่วุ่นวายแล้วนะแชมป์อาจจะกระเด็นเลยนะ
ไม่เป็นไรครับผมมีขนขนเฟอร์ปาฏิหาริย์อยู่
เออ มีแม่ขนเฟอร์อยู่
อ่าขนเฟอร์ปฏิหารใส่ปะ
แต่คนเปิดปักกี้นี่เดาไม่ถูกทางเวลาแกได้นี่ก็ได้เยอะเลยอะ
ใช่
ใช่
น่ากลัวจริงๆ
ได้ข้อที่ไม่ไม่ควรได้อืม
อ้าวคุณเมาส์ไป
อ่ะ
โอเคครับ
มาก็ยี่เราไป
อยากจะบอกมาว่าบางทีเราไม่ต้อง อยู่ในมาตรฐานก็ได้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ได้ยินไหม
ครับทำไม่ได้มากกว่าสองแน่ๆ
เออ
ไม่มีทางต่ำกว่าเอางี้
อ่า
อืมไม่ต่ำกว่า
เอาเป็นอย่างนั้นนะเพราะถ้าต่ำกว่านั้นมันจะต่ำต่ำไปทั้งทีมเลยนะเอาให้ได้มาในชุดนี้แบรนด์เจนยู
แต่ไม่รู้ถึงสามไหม พร้อมครับ
พร้อมนะครับมาปริศนามาแล้ว พร้อมจับเวลาถ้าเราต้องถ่ายรูปครึ่งตัวไปสมัครงานจะต้องถ่ายรูปครึ่งซ้ายและครึ่งขวา
มันมันครึ่งมันข้างหน้าไม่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 ต้องซ้ายขวา
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ข้างหน้าข้างบนอย่างนี้นะถูกตั้งขึ้นไป หนึ่ง มาตรฐานมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะอย่าลงมานะ <laughs> อย่าไปเชื่อนะถ้าเราต้องถ่ายรูปสองนิ้ว เราต้องชูนิ้วอะไรกับนิ้วอะไร
ไม่ต้องชูเลยเลย
อ่ะรูปสองนิ้วไง
ก็เป็นขนาดสองสองนิ้วไง
อ๋อไม่เกี่ยวว่ารูปที่ต้องมีสองนิ้วนะถูกตั้งขึ้นไป
ครับ
มาตรฐานแล้ว
มาตรฐานแล้ว
มาตรฐานได้แล้วนะฮะ
มาตรฐานแล้วมาตรฐานแล้ว
จะเหนือมาตรฐานหรือจะคงที่แล้วลงมาใหม่แล้วครับเบนชลาทิศรู้จักสมศักดิ์ชลาชนรู้จักเบนชลาทิศกับสมศักดิ์ชลาชนใครชรากว่ากัน
ผมโอเคแล้ว สมศักดิ์ชลาชนนี่ครับชลากว่า
คุณเดาหรือคุณมั่วหรือคุณรู้
ครับผมสมสมศักดิ์แก่กว่าครับรู้ครับ
ถูกต้องกันไป
โอ้ยเบนชลาทิศอยู่คอนโดเดียวกับผมครับผมเจอเขาบ่อย
โอ้ เสมอแล้วเรียบร้อยแต่ต้องเคลียร์ก่อนนะอันนี้มันเป็นประโยคคำถามมันก็เลยมาต่อกันแต่ทั้งคู่เนี่ยยังหนุ่มอยู่ทั้งคู่นะรอเราทั้งคู่แต่ว่าเขาอายุมากกว่า
อ๋อ ครับ
คุณเบนชลาทิศเท่านั้นเองเกินมาตรฐานแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เสมอคุณแพรไว้แล้วนะตรงนี้คุณจะเหนือมาตรฐานและคุณจะชนะ ให้เพื่อนดู เอาให้ได้
สู้น้องชายทุกที่
เพื่อชนะนะครับข้อนี้จะทำชนะได้หรือไม่นะครับหญิงลีกับยาย่าหญิงใครเป็นเด็กหญิงก่อนกันถูกเพื่อชนะ
ถ้าไม่แม่นเรื่องหญิงเนี่ย สงสัยว่าโอกาสคงริบหรี่แน่นอนแหละครับ แล้วผลจะออกมาเป็นเช่นไร สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ
แบรนด์เจนยูคิดไวไขทุกปริศนา สนูปี้ สุนัขพันธุ์บีเกิล สัตว์เลี้ยงของชาลีบราวน์ถูกสร้างสรรค์โดยชาลส์เอ็มชูสโดยเริ่มแรกมันถูกตั้งให้ชื่อว่าสนิฟฟี่ แต่ภายหลังถูกเปลี่ยนเป็นสนูปี้ เนื่องจากชื่อซ้ำกับตัวละครเรื่องอื่นนั่นเอง
เป็นยังไง อันนี้เจนเวทีมาก เก่งมาก เก่งที่สุดในทีม แล้วเป๊กก็เป็นผู้มาใหม่
ไม่น่ากลัวนี่คือหน้าหนูหรือว่าอะไรครับ
เอาหมวยโดนไปแล้วเนาะ
ภูมิใจในเพื่อน
เออ
แต่ว่าเป็นคนชอบเสี่ยว
มาก
อันนี้กันเต็มที่นะทั้งมือทั้งขา นี่ก็เรียกว่าส่วนอวัยวะทุกส่วนเนี่ยอยู่ด้านบนหมดเวลากระเด็นนี่กระเด็น
เสียวเลย
มีอะไรอยากบอกปะ
ชูทำไมอ่ะ
save ดีแล้วใช่ไหม
นี่แหละจังหวะนี้แหละยังไม่เอามือจับเอาลงมาเลยพี่
ปวดฉี่ไหม
ปวดฉี่มากไม่รู้จะปริ๊บตอนไหน
เป็นยังไงล่ะ
แตก
เอาอีก
สวัสดีค่ะ แนนปิยดานะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของทาง Workpoint และอัปเดตข้อมูลก่อนใครได้ทาง WorkpointOfficial และอย่าลืมกด subscribe ด้านบนนี้นะคะ